คุณผู้ฟังครับ การกลับมาทวงบัลลังก์ของบิ๊กโจ๊กที่เดินสายออกสื่อแฉแหลกเรื่องสินบน ห้าร้อย ล้านบาท แล้วก็ตบหน้าคู่กรณีด้วยคำว่าเงิน สาม ล้านมันกระจอก และยังมีคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทำไมผู้บริหารตำรวจยุคนี้ถึงเงียบกันหมดทำไมไม่ปราบจริงจัง หรือว่ามันมีปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิด และอีกเรื่องที่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่คุณอัจฉริยะออกมาแฉขบวนการฟอกเงินระดับ สองพัน ล้านบาท ที่มีสสพรรครัฐบาลเป็นตัวละครหลัก แล้วแฉลึกลงไปอีกว่ามีตำรวจไซเบอร์นี่แหละที่เข้าไปล้มคดีให้ วันนี้เราจะมาขยี้ทีละประเด็นกันครับ
บิ๊กโจ๊กนี่ช่วงนี้เราเห็นออกช่องต่างๆ บ่อยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มีคนถามเยอะว่าทำไมเขาต้องออกมาพูดเยอะขนาดนี้ ต้องการจะเล่นงานใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวเขาตอบนักข่าวนะครับเขาบอกว่าไม่มีเขาไม่ได้ต้องการเล่นงานใคร แต่ที่ออกมาพูดเนี่ยหนึ่งคือเขารู้สึกดีใจที่ตัวเองเป็นคนแรกในประเทศไทย ที่เริ่มปราบสแกมเมอร์อย่างจริงจัง ปราบมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า ถึง สองห้าหกศูนย์ ตอนนั้นคนยังไม่รู้จักเลยว่าสแกมเมอร์คืออะไรแต่กว่าเรื่องมันจะแดงขึ้นมาก็ปาก็ไปปี สองห้าหกแปด นี่มัน สิบ ปีนะ ที่ออกมาพูดวันนี้ไม่ใช่เพราะอยากดัง เพราะนักข่าวเชิญเขาไปสัมภาษณ์ เพราะนักข่าวจำได้ว่ามีพี่โจ๊กอยู่คนเดียว ที่ทำเรื่องนี้ปราบเรื่องนี้จนรู้ไส้รู้พุงขบวนการทั้งหมด
อ๋อ
เขาก็เลยออกมาเล่าให้ฟังว่าขบวนการมันเป็นยังไง และมันจะกลืนกินประเทศนี้ไปอย่างไรแต่ที่มันดูเดือดก็คือเขาไปจี้ใจดำคนอื่นด้วย เขาบอกว่านักข่าวได้ไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรคนปัจจุบันพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แล้วก็รองผบตรคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครยอมมาพูด และเขาฟันธงเลยว่าที่ไม่ยอมมาพูดไม่ใช่เพราะอะไรแต่เพราะพูดไม่ได้ เนื่องจากไม่เคยทำและไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้ว่าใครนะแต่ต้องพูดบนความเป็นจริง ว่าใครทำหรือไม่ทำงานตำรวจคืองานปราบปรามสืบสวน เขาเนี่ยปิดทองหลังพระมาหลายปี ปิดจนทองมันล้นมาหน้าพระแล้ว
ค่ะ
เขาบอกเขาปราบอยู่สองปีแล้วก็หายไป คือโดนเด้งไปสำนักนายก พอกลับมาใหม่ยุคนี้ คำถามคือยุคนี้มันมีอุปสรรคอะไร ทำไมถึงไม่ทำเข้มข้นเหมือนเขา ยุคนี้ทำง่ายกว่ายุคตนมาก เพราะยุคเขาเนี่ยไม่มีพรบบัญชีม้า ไม่มีกองบัญชาการไซเบอร์ เขาทำงานแบบมวยวัด ใช้ลูกน้องกับทีมงานลุยกันเอง
อา
แล้วเรื่องสถิติความเสียหายที่เขาอ้างว่ามันมหาศาลเขาเอาสถิติมาโชว์เลยครับ เขาปราบหนักๆปีเดียวคือปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกสอง สถิติความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหตุที่เกิด ซึ่งไอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่งอาจจะมี สิบรายก็ได้ และมูลค่าความเสียหายมันคือหลักแสนล้านเลยครับ
อือฮึ
พอเขาเริ่มจับปราบกราฟมันก็ค่อยๆลดจนเป็นศูนย์ในปี สองห้าหกหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาได้ผู้เชี่ยวชาญไอทีระดับประเทศอย่างอาจารย์ปริญญามาช่วยงานจากตอนแรกอาจารย์คิดเงินเดือนละล้าน แต่สุดท้ายก็มาช่วยฟรีๆทั้งทีมเลย
อา
เขาเลยบอกว่าไอ้ที่โม้กันว่าจับเป็นร้อยเป็นสองร้อยรายเนี่ยมันต้องเอาสถิติแบบนี้มาตั้งว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันลดลงจริงไหม เขาเล่าไปถึงการปราบจีนเทาในอดีต เขาทำงานร่วมกับหลิวจงยี่ อดีตผบตรของจีน จีนส่งบัญชีมาให้จับคนจีนหนึ่งร้อยคน เขาใช้เวลาจับครบหนึ่งร้อยคนส่งกลับจีน และทั้งหมดถูกประหารชีวิตแล้ว มีสามรายที่หนักๆคือเตียหวยหวดโจชิงฮัว กรณีโจชิงฮัวเนี่ยก็พีคอยู่เมืองไทย ยี่สิบเจ็ด ปี มีทรัพย์สินเป็นพันล้าน แต่งงานกับคนไทยจนได้สัญชาติไทย จีนแจ้งมาว่าคนนี้หลอกคนจีนไปเป็นหมื่นล้านบาท
อ่า
เขาต้องไปประสานกระทรวงมหาดไทยให้ถอนสัญชาติ ตอนแรกมหาดไทยไม่กล้าถอนกลัวถูกฟ้อง เขาเลยต้องทำรายงานสืบสวนไปให้ ถึงยอมถอน แล้วก็ส่งกลับจีนเลย
แล้วเตียฮวยฮวดล่ะคะ ที่เป็นที่มาของสินบน
เตียฮวยฮวดเขาไปจีน รัฐมนตรีความมั่นคงจีนบอกว่ามีหมายจับอินเตอร์โปลตอนนี้อยู่สะเดา เป็นเจ้าพ่อสะเดาทำเมืองใหม่และอยู่กับนักการเมืองสงขลาคนหนึ่ง เขากลับมาก็สั่งลูกน้องไปจับเลย จับง่ายๆตามหมายจับอินเตอร์โปลแล้วเอามาขังไว้ที่เรือนจำกรุงเทพไม่ไว้สงขลาเพราะกลัวหนี ทีนี้พวกนี้มันจะมีสองสัญชาติ คือจีนกับเขมร ถ้าถูกจับจะขอไปเขมร แล้วมันเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ มันไม่ยอมกลับจีน เตียฮวยฮวดขออย่างเดียวคือส่งกลับเขมร และเขาก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ว่าผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสงขลาคนปัจจุบัน มาติดต่อเขาเสนอจ่ายเงิน สามร้อย ล้านบาท เพื่อให้เขาส่งเตียโค้ยฮวดไปเขมร เขาบอกผู้กำกับคนนั้นไปว่า ความลับไม่มีในโลก และยืนยันว่ายังไงก็จะส่งกลับจีน
อือหือสามร้อยล้านบาทเยอะมากนะ
ใช่แล้วครับบิ๊กโจ๊กยังเล่าต่ออีกว่าก่อนให้สัมภาษณ์พลโทสาครอดีตเจ้านายเขาโทรมาหา บอกว่าโจ๊กมึงจำไม่ได้เหรอไอ้เตียห้วยหวดเนี่ยมันไม่ได้เสนอให้มึงสามร้อยนะ มันเสนอให้มึงห้าร้อยล้านบาท นี่ขนาดพี่สาครยังรู้เลย เขาไม่ได้พูดเอาดีใส่ตัว แล้วเมื่อมาเทียบกับที่ผบตรต่อศักดิ์ดำเนินคดีกับตน ในข้อหารับเว็บพนันมินนี่สามล้านบาทเนี่ยเขาก็บอกเลยครับว่าเงินสามล้านนั้นกระจอก
อือหือ ก็ถึงขนาดปฏิเสธ ห้าร้อย ล้านมาแล้วสินะคะ
ใช่เลยครับ เขาบอกเลยว่าที่เขาพยายามออกมาสื่อสารช่วงนี้เห็นอะไรเยอะ และอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ ไม่ใช่แก๊งบาริโดส ไม่ใช่แก๊งยาเสพติด แต่แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเวลานี้คือแก๊งตำรวจ ตอนนี้เนี่ยตำรวจมี สองแสน กว่านาย ตำรวจดีๆก็เยอะ แต่คนที่จะมาเป็นผู้นำองค์กรได้ต้องสะสาง แล้วก็ได้กล่าวถึงนายกอนุทินด้วยว่าวันนี้ท่านกำลังเมาหมัด หมัดแรกเรื่องเอิร์ธ หมัดสองเรื่องที่ดินเขมร หมัดสามเรื่องสแกมเมอร์ โดนนายกตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตั้งอนุกรรมการ แล้วผบตรต่อศักดิ์ก็เสนอชื่อพลโทไตรรงค์มาอีก คือถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้จะมาปราบได้ยังไง เมื่อผบตรก็ใช้พลโทไตรรงค์อยู่แล้ว
อ่าพลโทไตรรงค์นี่ก็เป็นคนที่ทำคดีมินนี่อยู่ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับคดิกโจ๊กยังได้พูดถึงคำสัมภาษณ์ของผบตรต่อศักดิ์ที่บอกว่ากำลังให้ตำรวจเร่งรัดประชาสัมพันธ์บิ๊กโจ๊กบอกว่าประชาสัมพันธ์มันไม่ต้องทำตำรวจไม่ได้จบงานประชาสัมพันธ์ตำรวจจบงานสืบสวนปราบปรามให้ทำผลงานออกมาให้เห็นและตอนนี้ตนไม่ได้เป็นผบตรแต่ถ้าตนเป็นผบตรเนี่ยไม่ต้องเป็นนานหรอกเป็นแค่ห้าวันเว็บพนันก็จะหมดแล้วจีนดำจีนเทาวันนี้ก็จะออกนอกประเทศหมด
ค่ะ
ในขณะที่บิ๊กโจ๊กกำลังเผชิญหน้ากับคดีเว็บพนันมินนี่ที่ตัวเองโดนกล่าวหาว่าพัวพันเส้นทางงานเงินสามล้านบาทเนี่ยในเวลาไล่เลี่ยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าหกแปด คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือกรตรเขาก็มีมติชี้มูลความผิดทางวินัยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรคนปัจจุบัน พร้อมพวกรวมกว่า สองร้อย นาย ข้อหาเกี่ยวข้องกับกระบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์อีกเครือข่ายหนึ่ง คือบิ๊กโจ๊กก็โดนคดีเว็บพนัน ส่วนบิ๊กต่อก็โดนชี้มูลคดีส่วยเว็บพนัน พอสองขั้วอำนาจถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับอาชญากรรมประเภทเดียวกัน อย่างเว็บพนัน มันเลยไม่มีฝ่ายไหนที่มือสะอาดพอที่จะสั่งปราบปรามจริงได้ทั่วทั้งระบบเลย สิ่งเดียวที่ทั้งสองฝ่ายทำได้ก็คือการประชาสัมพันธ์ เพราะถ้าจะปราบปรามจริงเนี่ยมันเท่ากับตายหมู่เลย
อ่า มันก็เลยไปเชื่อมโยงกับที่อัจฉริยะออกมาแฉ
เรื่องที่อัจฉริยะออกมาแฉคือหลักฐานเลยล่ะครับว่าไอ้โครงสร้างที่พังๆเนี่ยมันทำงานล้มคดีกันยังไง นี่คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เชื่อมโยงแก๊งตำรวจกับการเมืองเข้าด้วยกัน อัจฉริยะออกมาเปิดโปงข้อมูลสสอักษรย่อชอช้าง ซึ่งต่อมาก็รู้กันทั้งประเทศแล้วว่าคือชนนพัฒน์นาคสัวหรือสสกฤษเป็นสสสงขลาสังกัดพรรคกล้าธรรม
อ๋อพรรคที่ธรรมนัสเป็นแกนนำสินะคะ
ถูกต้องครับ ตอนแรกชนนพัฒน์กับธรรมนัสก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าเป็นเรื่องคดีเก่าที่สสชนนพัฒน์อาจจะมีเส้นเงินพัวพันกับเว็บพนัน แต่เคลียร์แล้ว ธรรมนัสยังบอกด้วยว่าต้องแยกระหว่างพนันออนไลน์กับสแกมเมอร์มันคนละเรื่องกัน แต่คุณอัจฉริยะก็บอกว่าที่สสผู้นี้บอกว่าเคลียร์แล้วเนี่ยมันเป็นการผ่านกระบวนการล้มคดีของพนักงานสอบสวนต่างหาก อัจฉริยะแฉเพิ่มว่าสสคนดังกล่าวมีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองพัน ล้านบาท
โอ้โฮ
คือรวยเร็วมากครับ แล้วข้อมูลที่อัจฉริยะมีเนี่ยเขาอ้างว่าเส้นเงิน สองพัน ล้านนี่มันเกี่ยวข้องทั้งเว็บพนันและยาเสพติดด้วย
แล้วมันไปเกี่ยวกับตำรวจได้ยังไงคะ ใครคือคนล้มคดี
จากเอกสารรายงานการสืบสวนขยายผลคดีที่เกี่ยวกับเครือข่ายเว็บพนันเนี่ยมันเคยถูกส่งถึงมือพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์ในฐานะหัวหน้าชุดสูตร พี ซี ที ด้วยครับ ซึ่งพลโทไตรรงค์เนี่ยคนเดียวกับที่บิ๊กโจ๊กเพิ่งโจมตีไปเป๊ะเลย อัจฉริยะเผยว่ามีตำรวจสองคนคอยให้ความช่วยเหลือสสชนนพัฒน์จนหลุดคดีเขาเล่าไทม์ไลน์เลยครับว่าเดิมทีเนี่ยเอกสารคำให้การมันระบุชัดเจนว่าคุณชนนพัฒน์เป็นเจ้าของเว็บพนันและเกี่ยวข้องกับเส้นเงินเว็บพนันจำนวนเจ็ดสิบหกล้านบาท ต่อมาตำรวจชุด พี ซี ที สี่ ก็ได้เข้าจับกุมนายชนนพัฒน์พร้อมพวกที่สนามบิน แต่หลังจากถูกจับกุมก็มีตำรวจไซเบอร์ชุดที่ทำคดีสองคน ชื่อย่อปอคือประชิดและนอคือร้อยตำรวจเอกนวพล ซึ่งถูกยืมตัวมาช่วยชุดปฏิบัติการ พี ซี ที สี่ ได้ไปกลับคำให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาในชั้นสอบสวน โดยร้อยตำรวจเอกนวพลถึงขั้นไปเปลี่ยนคำแจ้งความ บอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดพบว่าสสชนนพัฒน์เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ในคดี สุดท้ายก็ทำให้นายชนนพัฒน์รอดคดีและไม่ถูกสั่งฟ้อง
โอ้โหสองคนนี้นี่คือจุดพลิกคดีเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ อัจฉริยะเนี่ยมองว่าตำรวจยศเล็กๆ ไม่น่าจะกล้าทำเอง ถ้าไม่มีผลประโยชน์หรือได้รับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ระดับสูง เขาได้ไปร้องเรียนตำรวจให้ตรวจสอบเรื่องนี้ แล้วผลการตรวจสอบเนี่ยทางตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยตรวจสอบแล้วพบว่ามีการช่วยเหลือทางคดีกันจริง เลยได้ร้องทุกข์กล่าวโทษตำรวจทั้งสองนายในข้อหามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิด
อ่าถ้างั้นตำรวจสองคนนั้นก็ต้องโดนคดีสินะคะ
มันไม่จบไม่ง่ายหรอกครับ อัจฉริยะแฉต่อว่า คดีมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ที่ฟ้องตำรวจสองคนนั้นเนี่ยกลับถูกดองเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลากว่า หนึ่ง ปีแล้ว ผู้กำกับไม่ส่งฟ้องอัยการสักทีทั้งที่ก็ชี้มูลมาแล้วว่าผิดจริง อัจฉริยะบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาว่ามันมีการข่มขู่กันภายใน มีผู้ใหญ่ในหน่วยงานของกองบัญชาการไซเบอร์ ซึ่งเป็นหน่วยงานของพลโทไตรรงค์ได้ไปข่มขู่ตำรวจภูธรภาคเก้าว่าหากมีการสั่งฟ้องคดีตำรวจสองคนนี้จะมีการเปิดเส้นทางทางการเงินบัญชีม้าเว็บพนันของพิมพ์วิไลที่เชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจระดับสูงในตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
โอ้โห นี่มันคือการแบล็กเมลกันเองในหมู่ตำรวจเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ และไอ้ข่มขู่นี้ได้ผลทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านายหนึ่งต้องเข้าไปบีบผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาไม่ให้สั่งฟ้องคดีนั้น คดีมันก็เลยถูกดองอยู่อย่างนั้นมาเป็นปี นี่แหละครับ คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเรียกว่าแก๊งตำรวจมันทำงานกันเป็นระบบแบบนี้
แล้วทางฝั่งพลโทไตรรงค์เขาว่ายังไงบ้างคะ ลูกน้องตัวเองถูกกล่าวหาหนักขนาดนี้
พลโทไตรรงค์ก็ออกมาชี้แจงนะครับ เขายืนยันปฏิเสธว่าลูกน้องเขากลับคำให้การ เขาชี้แจงว่าคำให้การที่ถูกกล่าวหาว่ากลับคำนั้นเนี่ยมันไม่ตรงข้อเท็จจริง ทั้งสถานที่และวันที่สอบสวน เขาอ้างว่าเป็นความคลาดเคลื่อนในการจัดเอกสารของสภ.เมืองสงขลา แล้วประชิดกับนวพลได้ยืนยันกับจเรตำรวจแล้วว่าไม่ได้เปลี่ยนคำให้การ
เอ้าหนังคนละม้วนเลยค่ะ แล้วสถานะคดีของสสชนนพัฒน์เนี่ยจริง ๆ มันยังไงคะ
พลโทไตรรงค์ก็ชี้แจง สี่ คดีหลักๆ ที่เกี่ยวข้องครับ หนึ่ง คือคดีที่สภ.เมืองสงขลาข้อหาจัดให้มีการเล่นพนันอัยการสั่งไม่ฟ้องสสคดีสิ้นสุดไปแล้ว และนี่คือสิ่งที่ฝั่งสสเอามาอ้างว่าเคลียร์แล้ว สอง คือคดีที่สภ.เมืองสงขลาข้อหาฟอกเงินอัยการสั่งไม่ฟ้องแต่ภาคเก้าเห็นแย้ง ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติม คือ สาม คดีที่หาดใหญ่ ข้อหาพนันออนไลน์อัยการไม่ฟ้องแต่ภาคเก้าเห็นแย้งกำลังสอบเพิ่ม และ สี่ คดีที่สน.เพชรเกษมก็หาเว็บพนันสายเปย์ซึ่งอยู่ระหว่างติดตามผลคดี
อ่ะแต่การที่ภาคเก้าแย้งอัยการเนี่ยมันก็แปลกๆไหมคะ ในเมื่ออัจฉริยะเองก็เพิ่งแฉว่ารองภาคเก้าถูกบชไซเบอร์แบล็กเมลอยู่
เนี่ยครับเกมในระบบราชการ ในทางหนึ่งภาคเก้าก็ต้องยอมดองคดี หนึ่งห้าเจ็ด เพื่อเอาตัวรอด แต่ในอีกทางหนึ่งเพื่อให้ตัวเองดูสะอาดในทางสาธารณะ และไม่ให้มองว่าหัวกันภาคเก้าก็เลยต้องทำความเห็นแย้งกับอัยการในคดีหลักอย่างคดีฟอกเงินของสสชนนพัฒน์ซึ่งผลลัพธ์ก็คือสสชนนพัฒน์ก็ยังรอดคดีหลักเพราะอัยการไม่ฟ้อง และสำนวนที่เห็นแย้งก็ถูกส่งไปค้างในกระบวนการชั้นสูงต่อไป ส่วน พี ซี ที ที่ช่วยล้มคดีก็รอดคดี หนึ่งห้าเจ็ด เพราะคดีถูกดอง win-win กันทั้งระบบครับ ยกเว้นความยุติธรรม
เอออัจฉริยะเองก็เลยบอกว่าไม่เชื่อมั่นในระบบตำรวจอีกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ในเมื่อเส้นเงินมันชัดเจนว่า สองพัน ล้านบาท ซึ่งมันเข้าเกณฑ์เป็นคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ ดังนั้นในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายนคุณอัจฉริยะจะไปยื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ ให้รับสอบสวนคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ แล้วก็จะขอให้ ดี เอส ไอ ดึงคดีที่เคยยื่นเรื่องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มีมูลค่า เจ็ดสิบ กว่าล้านบาทนั้น กลับมาทำเป็นคดีพิเศษด้วย เขาเชื่อว่าการที่สสชนนพัฒน์ลงเล่นการเมืองสังกัดพรรคกล้าธรรมของธรรมนัสเนี่ยจะยิ่งทำให้กล้ากระทำความผิดมากยิ่งขึ้น เพราะถือว่าตัวเองมีแบ็คดี
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าได้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส คุณชัยชนกชิดชอบ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจตรีรุตพลไปแล้ว ก็ต้องรอดูผลสรุปต่อไป กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมิน
สวัสดีค่ะ